สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่นะคะ รอปรับสภาพนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี้เลยนะคะ สีนี้นะคะเป็นสีหายากนะคะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขาคันนี้เลยนะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสามเส้นนะคะ โลโก้ตัวกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขอบ สิบหก นะคะ ในแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวอักษรจะเป็นแบบจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็น Corolla Altis เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถตัวก่อนเป็นโฉมไม่ได้เชนนะคะ สีสวยๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทกันได้เลยนะคะ ออกรถกับบริษัทเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนของภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ติดกันสาดมาให้แล้วทั้งสี่บานเลยนะคะ คุณลูกค้า ภายในของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ช่องตรงกลางสามารถใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ คุณลูกค้า คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ แอร์ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ช่องใส่แก้วน้ำช่องใส่แก้วน้ำนะคะ อุปกรณ์ของเขาครบเครื่องเลยนะคะ ไฟฉุกเฉินนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้ นะคะสำหรับคันนี้นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้สบายนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ ยางเดิมไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเบาะนะคะ คุณลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ใหม่ๆแบบนี้ไปใช้งานนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางเดิมนะคะ ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้า ตัวยางนะคะ คุณลูกค้ายางเดิมนะคะ ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้า รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าเดิมๆกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระแล้วก็ภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้นะคะ มาพร้อมกับถาดรองสินค้านะคะ ยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าถุงเครื่องมือนะคะ แม่แรงต่างๆเดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าซีลต่างๆก็เดิมๆเลยนะคะ ริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ ยางไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าซีลก็ซีลเดิมๆเลย นะคะรอยเม็ดอาร์ตตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวยางนะคะไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟสองป้ายได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถเข้าใหม่นะคะ ราคาถูกผ่อนสบายอยู่นะเนี่ยก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามรายละเอียดมาหาพิงเพชรยนต์ได้เลยนะคะ กับโปรโมชั่นดีๆนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ จุดแต้มสีนะคะ จากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุดยางนะคะ คุณลูกค้ารอยแต้มสีต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ คุณลูกค้าซีลต่างๆ สติกเกอร์มอกนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ แล้วพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ